ต้อนรับสงกรานต์นะครับผมที่ Regent Home Car นะฮะคัดรถมาให้มากกว่า 10 คันนะครับผมส่วนรถนะฮะทุกคันเอาไปเลยประมาณครึ่งแสนบาทนะครับเจ Regent Home Car ครับนะฮะอย่างที่ผมเกริ่นข้างต้นไปนะฮะผมมีรถนะฮะที่ส่วนลดแบบกระหน่ำ summer sale นะครับมากกว่าครึ่งแสนนะครับแล้ววันนี้คัดมาให้แบบเน้นๆเนื้อๆนะครับไม่มีน้ำเลย ก่อนที่ดูคลิปเต็มคุณผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะฮะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับ เปิดด้วยคันแรกนะครับจะเป็นของ Toyota v e r o s นะครับอันนี้เป็น model year นะครับปี 2022 นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะฮะแล้วคันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ ชุดแต่งนะฮะอัปเกรดมาให้รอบคัน แบบจะหนักจัดเต็มนะครับ rate ผ่อนต่อเดือนเนี่ยประมาณ 11,000 บาทนะฮะราคาข้างต้นนะครับที่วางไว้อยู่นะฮะอยู่ที่ 649,000 บาทครับ พอคุณผู้ชมนะครับดูคลิปนี้ใช่ไหมเห็นคลิปนี้แล้วใช่ไหมราคาโปรโมชั่นครับเพียงแค่ 599,000 บาทครับกับตัว Veloz อย่างนี้นะมาดูออปชั่นกันนะครับชุดแต่งรอบคันที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับล้อแม็กที่ได้มาคุณผู้ชม เป็นแม็กขอบ 17 นะฮะสีดำปัดหน้าเงานะครับยางปีใหม่เบิกมาให้เรียบร้อยนะครับผมบอดี้โครงสร้างต่างๆแท้เดิมโรงงานนะครับโชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับราชพฤกษ์ตลิ่งชันเปิดทำการทุกวันนะฮะตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งนะครับดูออปชันด้านในเล็กน้อยครับ ด้านในนะครับออปชันจัดเต็มนะฮะโหมดสปอร์ต wireless charger นะครับในส่วนของเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับดีไซน์สปอร์ตนะเบาะผ้ากึ่งหนังนะครับอันนี้คือตัวท็อปสุดของรุ่นนะคุณผู้ชมครับนะฮะเป็นรถ 7 ที่นั่ง 3 แถวที่บอกว่าออปชั่นเนี่ยคือเต็มนะครับสีแดงแท้เดิมโรงงานนะครับแล้วด้านหลังคือหล่อมากนะครับไฟเบรกนี่เป็น full เลยนะพี่นะ LED เต็มระบบแบบนี้เลยเสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะครับด้านหลังอัปเกรดชุดแต่งมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ diffuser ด้านล่างนะครับปลายท่อแบบ 4 อันเลยนะครับเป็นปลายท่อคู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เปิดฝาท้ายมา เก็บข้าวเก็บของได้อยู่ใจนะครับเป็นรถ 7 ที่นั่ง 3 แถวที่พร้อมใช้งานมากๆนะครับย้ำราคาอีกสักรอบคุณพี่จ๋านะครับกับตัว Toyota v e r o n คันนี้นะครับราคาหน้าป้ายตอนแรกก่อนโปรโมชั่นพี่จ๋านะฮะอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับพอคุณผู้ชมนะครับรับโปรโมชั่นจากคลิปนี้ไปนะครับราคาจะอยู่ที่ 599,000 บาทครับผ่อนนะครับอยู่ที่ 10,000 หลักร้อยเท่านั้นเอง ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปกัน คุณผู้ชมครับ คันที่2นะครับก็คือ Honda CR-V คุณผู้ชม เป็นตัว 2.4e นะครับ model year 18 พี่จ๋าเป็นโฉม generation ที่ 5 นะครับ ราคาหน้าป้ายเนี่ยอยู่ที่ 675,000 บาทครับ rate ผ่อนก่อนมีการลดราคาโปรโมชั่นนะ อยู่ที่ประมาณ 12,000คุณผู้ชมครับ แต่พอคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้ครับ CR-V คันนี้นะราคาของเขาจะอยู่ที่ 25,000 บาทครับ ผ่อนนะฮะเพียงแค่ 11,000 บาท ตลอดสัญญาเท่านั้นครับ มาต่อที่คันถัดไปคุณผู้ชมครับ จะเป็นคิวของนะฮะคันนี้เลยรถ SUV ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับนั่นก็คือ Honda CR-V ครับเป็นตัว 2.4e นะครับ model year 18 เป็นโฉม Gen 5 นี่ครับผมเป็นรถ SUV อีกรุ่นหนึ่งนะที่ช่วงล่างค่อนข้างดีขับสนุกสนานมากแล้วก็นิ่มมาก smooth มากนะครับ ราคาหน้าป้ายนะครับอยู่ 655,000 บาทครับนะฮะแล้วก็ส่วน rate ผ่อนของเขาก่อนมีการลดราคาพี่จ๋าจะอยู่ 12,000นะครับตลอดสัญญาเลยนะครับ แต่คุณผู้ชมเห็นคลิปนี้ครับคุณผู้ชมจะได้แล้วนะส่วนลด 50,000นะครับราคาของน้องนะฮะอยู่เพียงแค่ 605,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาทเท่านั้นเอง บอกคำเดียวว่าใครที่ได้ไปนะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเพราะว่าคันนี้นะครับผมมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดแล้วนะครับ ยางปีใหม่ก็เบิกให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ เอาไปใช้เนี่ยคือใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผมมาต่อด้วยกันถัดไปกันบ้างครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วโชว์รูมของทาง Regent Home Car นะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฮะราชพฤกษ์ตลิ่งชันเปิดทำการทุกวันนะครับตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งนะครับอ่ะมาดูคันนี้กันบ้างนะครับเป็นรถแนวไฮบริดกันบ้างนะครับเป็นรถแนวแฮชแบ็ก crossover ครับราคาค่าตัวนะฮะก่อนรับโปรโมชั่นพี่จ๋า 629,000นะครับผ่อนประมาณ 11,000 บาทนะครับแล้วพอรับโปรโมชั่นไปนะครับราคาของเขานะครับดีมากนะฮะอยู่เพียงแค่ 579,000 บาทครับผ่อนอยู่ที่ 10,000 หลักร้อยเท่านั้นเองนะ ได้เป็นรถแนวไฮบริดแฮชแบ็ก crossover ครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ คันนี้คือตัว Toyota CHR นะครับ 1.8 Hybrid High Model Year 20 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลย บอกคำเดียวว่าออปชั่นฟีเจอร์เนี่ยคือจัดเต็มมาก ๆ ครับ มาต่อที่ไฮบริดอีกคันกันบ้างนะครับ เป็นแบรนด์โตต้าเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ Toyota Corolla Altis นะครับคุณผู้ชม เป็นตัว 1.8 Hybrid High นะครับ ตัวท็อปสุดของรุ่นเนี่ย model year นะครับปี 2020 เป็นปีใหม่แล้วนะ สีที่ได้มาคุณผู้ชมครับเป็นสีขาวมุกนะฮะสีขาวมุกแท้เดิมโรงงานนะครับ ราคาค่าตัวก่อนรับโปรโมชั่นคุณพี่จ๋านะครับอยู่เพียงแค่ 579,000นะถือว่าราคาดีสุดในท้องตลาดแล้วเนาะแต่พอรับโปรโมชั่นไปคุณผู้ชมครับ เหลือเพียงแค่ 529,000 บาทนะครับ rate ผ่อนถ้าเกิดกรณีเราฟรีดาวน์คุณผู้ชม จะอยู่เพียงแค่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทเท่านั้นเองนะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก เป็น Altis นะครับไฮบริดตัวท็อปออปชั่นเต็มนะครับ ระบบความปลอดภัยมีให้แบบจุใจนะครับ ไม่ว่าเป็นระบบของ Blind Spot ครับ Toyota Safety Sense นะ Air Auto จอกลางก็ต้องถอยมีให้ครบครบแล้วคันนี้นะ เอาไปนะครับ คือใช้งานต่อได้ยาวๆเลยสำหรับตัว Altis คันนี้ครับ เอาใจสาย H กันบ้างนะครับผมกับ Honda Civic FE นะครับคุณผู้ชม เป็นตัวท็อปนะฮะ 1.5 Turbo RS นะครับ เป็น model year ปี 21 นะครับ จด 22 เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น ออปชั่นฟีเจอร์เนี่ย คือเต็มแน่นอนนะ ราคาของเรานะครับ ตอนแรกที่ตั้งไว้อะ 825,000 บาทนะ ก็ถือว่าราคาดีที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับ แต่พอตอนนี้รับโปรโมชั่นคุณผู้ชมครับ ราคาของเขานะฮะอยู่เพียงแค่ 775,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าราคาดีสุดในท้องตลาดเลย ผมกล้าพูดตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับ แล้วออปชั่นฟีเจอร์เนี่ยคือเต็มนะครับไม่ว่าในส่วนของเบาะนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะ Air Auto Dual Zone นะครับโหมดการสปอร์ตต่างๆ Eco Normal Default มีให้ครบๆนะครับพวงมาลัยมี Paddle Shift ให้เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ แล้ว rate ผ่อนตอนรับโปรโมชั่นคุณผู้ชมครับ ผ่อนเพียงแค่ 13,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับใครที่กำลังอยากได้ในส่วนของ Civic คันนี้นะผมบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ใช้งานได้ยาวๆ ประกันต่างๆ เครื่องเกียร์ผมมีให้นะครับ แล้วทาง Regent Home Car นะครับมี inspection ทุกคันให้ไม่ต้องกังวลเรื่องความมั่นใจนะครับมีให้ทุกอย่างเลยนะครับ และย้ำอีกทีนึงนะฮะโชว์รูมของเราตั้งอยู่กรุงเทพมหานครนะครับราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะฮะเปิดทำการทุกวันตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งนะครับผม แล้วช่องทางการติดต่อครับสามารถ at sign ด้านล่างนี้นะครับ YT Regent นะครับหรือติดต่อเบอร์สายตรงที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ติดต่อหาผมนะครับคุณเจนะครับเพื่อรับโปรโมชั่นนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูคันถัดไปกันครับ คุณผู้ชมครับเราต้องบอกก่อนนะรถที่ผมจัดมาให้แบบกระหน่ำ summer sale นะฮะส่วนลดครึ่งแสนนี่ไม่ได้มีแค่ที่ผมแจ้งข้างต้นมานะ ยังมีให้อีกเป็นกองทัพนะฮะไม่เป็นรถเก๋งเล็กนะครับ เก๋งใหญ่กระบะนะครับรถแนวครอบครัวแล้วก็มีให้นะครับรถกระบะยกสูงตัวธรรมดาก็มีเสิร์ฟให้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างคันข้างหลังของผมครับก็อยู่ในโครงการด้วยนะครับนั่นก็คือในส่วนของ Honda Accord นะครับเป็นตัว 1.5 Turbo นะครับเป็นตัว EL โฉม Generation ที่ 10 นะครับ model year ปี 2019 นะครับ ราคาหน้าป้ายของเขานะฮะอยู่ 789,000 บาทคุณผู้ชมครับ rate ผ่อนของเขานะกรณีฟรีดาวน์จะอยู่ที่ประมาณ 15,000คุณผู้ชมครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับเห็นคลิปนี้แล้วดูจนเกือบจะจบคลิปอยู่แล้วเจอ Accord คันนี้ครับ ราคาดีมากนะครับ อยู่เพียงแค่ 739,000 บาทครับ ผ่อนนะฮะ13,000 12,000ทำให้ได้นะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาเป็น Accord Gen 10 1,500 Turbo นะครับ ออปชั่นรู้ๆอยู่แล้วพี่จ๋า Accord ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความนั่งสบายห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ แล้วพอไปโฉม Gen 10 คุณผู้ชมครับ ได้ความประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับ กับ Accord Gen 10 คันนี้ ออปชันที่ผมเกริ่นข้างต้นไปนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีให้ Memory Seat มีให้ครับ Air Auto Dual Zone กล้อง LaneWatch กล้องส่องถอยไม่ครบๆแล้ว อันนี้ใครได้ไปนะ ผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ย้ำราคาอีกรอบหนึ่งครับ ราคาโปรโมชั่น Accord คันนี้นะครับ 700,000นะคุณผู้ชมครับ 39,000 บาทครับ rate ผ่อนต่อเดือนนะฮะอยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 ตลอดสัญญาเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับ แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มีอีกเป็นกองทัพเลยนะครับ อยากได้รูปเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับ ติดต่อด้านล่างนี้เลยครับ YT Regen นะครับหรือไม่ก็เบอร์สายตรงด้านล่างนี้ที่ขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ติดต่อหาผมนะครับ คุณเจ หรือเป็นบอสของเราครับก็ได้ครับคุณราชันนะครับ ยินดี จัดโปรโมชั่นงามๆนี้ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ หากชอบคลิปแนวนี้คุณผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากทาง Regent Home Car นะครับวันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ